ทักษิณเซอวยออกเวทีไปสองวัน เป็นการตอบโจทย์ ที่เราคาใจอยู่ทั้งหมด ว่าเราจะหาหลักฐานมาจากไหนว่าอีบ้านจันทร์ส่องผีเนี่ย ที่มีคนไปกินต้มมาม่าที่บ้านมันเนี่ย มันสั่งการทั้งหมดในคอรมอค่ะ และขณะเดียวกันนะคะ ผลประกอบการทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่กกต.ได้เก็บรายละเอียดไปครบหมดแล้วค่ะ เก็บรายละเอียดเพื่อที่จะนำไปยุบพรรคเพื่อไทยค่ะ ยุบพรรคเพื่อใครค่ะ ยุบยุบพรรคเพื่อใครเพื่อไทยเพื่อควายค่ะ นี่ยังไม่นับกรณีที่ วุ้นเส้นแซ่อวยได้มีการประจานออกมาผ่านกระบวนการโซเชียลมีเดียล่าสุดเห็นบอกว่า จะปรับครม.จะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าในแผ่นดินประเทศไทยพระเจ้าในแผ่นดินประเทศเขมรจะมีการพูดถึงอะไรต่างๆไปปรึกษาวุ้นเส้นหมดทุกๆเดือนวุ้นเส้นบอกว่าไปปรึกษาทุกๆเดือน เห็นข่าววุ้นเส้นแหกสทรหรือยังคะเรื่องวุ้นเส้นกับเรื่องสทรเป็นเรื่องระหว่างสองครอบครัวระหว่างตระกูลชินกับตระกูลฮุนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประเทศชาติ สิ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายของดรมัลลิกาก็คือว่าประเทศชาติต้องไม่มีตระกูลชินบริหารชาติอีกต่อไป ได้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม สวัสดีทุกคน
รับชม เรื่องราวได้ทุกวันที่นี่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ เมื่อสักครู่นี้ก็คือคุณพี่ที่มีการไปสร้างวีรกรรมอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธมอ่ะ เป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปนี่แหละเป็นอดีตทหารพรานแต่อาจจะมีความห้าวเป้งไปนิดนึงแล้วก็มีความรู้สึกไม่พอใจ อย่างไรก็ตามถ้าเกิดมีการดำเนินคดีกับพี่เขาอะ อันนี้บอกเลยนะบอกไปเลย ไม่น่าจะมีการดำเนินคดีได้หรอก ไม่น่าจะดำเนินคดีได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เรื่องนี้เป็นคดีเพียงแค่ปรับ หนึ่งพัน สองพัน ถ้าเกิดเป็นคนไทยทะเลาะกันเนี่ยปรับแค่ หนึ่งพัน บาท แต่กรณีนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับเกินหนึ่งบาทเนี่ยนะคะบอกได้เลยว่าไม่ใช่ละ กรณีนี้เนี่ยทหารเขมรเป็นพลเมืองเขมรไม่ใช่พลเมืองไทยดังนั้นถ้าเกิดทหารเขมรไม่ได้มีการแจ้งความก็ไม่สามารถหรอกในการที่จะไปแจ้งแล้วก็ปรับจับ แล้วก็ปรับ หนึ่งพัน บาทไม่ได้หรอกอันนี้ข้อกฎหมายนะดรมัลลิกาเล่าให้ฟัง แล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดจะมีการปรับ สมมติว่าพี่คนนี้โดนปรับ หนึ่งพัน บาทดรมัลลิกาจ่ายให้นะคะขออนุญาตจ่ายให้ไม่ได้จ้างวานไปนะคะไม่รู้จักกันเลยค่ะแต่ชอบ ทำไมนะคะแต่ชอบแล้วก็ถ้าเกิดว่าทหารคนนั้นไม่รู้สึกเจ็บอกเจ็บใจมากนะคะเดี๋ยวดรมัลลิกาจะส่งผงชูรสไปทั้งหมดสองลัง ขออนุญาตจ่ายค่าปรับเป็นมาม่าแล้วก็ผงชูรสนะคะค่ะตามนั้นเลยค่ะ อย่างไรก็ตามเราจะไปโทษนะคะ พี่น้องประชาชนที่ ลุแก่โทสะต่างๆก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าทหารเขมรก็ยุยุจริงๆส่วนทหารไทยมีวินัยกล้าหาญอดทนก็เลยอดทนได้ส่วนประชาชนคนไทยที่เขาไปเที่ยวตามเมืองทมตามเมืองโต๊ดตามเมืองควายแล้วก็ไปเที่ยวอยู่แถวนั้นบางทีประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อที่จะเป็นทหารเขาจึงไม่สามารถในการที่จะระงับโทสะได้ประชาชนย่อมมีอารมณ์เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นแจ้งทหารขแมร์แล้วก็แจ้งนะคะฮุนมาแนตแล้วก็แจ้งฮุนมานีแล้วก็แจ้งฮุนเซนด้วยนะคะว่าระหว่างนี้ประชาชนคนไทยเขาก็มีความรู้สึกฮึกเหิมในการที่จะปกป้องแผ่นดินเช่นกันไม่ใช่เพียงแค่ทหารไทยหรอกทหารไทยใจกล้าหาญอดทนได้แต่ประชาชนคนไทยกูเป็นนักท่องเที่ยวเฉยๆเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมึงนั่งกลางอยู่ตรงนั้นยืนกลางตรงนั้นถ้าเกิดทหารแค่แม่ยืนกลางยืนทำหน้าเหมือนเนี่ยนะคะบาปบูไม่รับเย็บอะไรต่างๆก็ตามแต่ประชาชนคนไทยก็มีสิทธิ์ในการที่จะมีอารมณ์อยู่บ้าง ตามนั้นนะคะตามนั้นแหละ ค่ะเมื่อสักครู่นี้ชื่อพี่ทหารพรานคนคนคนเมื่อสักครู่นี้ไม่ใช่ข้าราชการเขาเป็นอายุเกษียณแล้วหกสิบกว่า เป็นคุณคุณคุณพี่ชื่อคุณสมหมาย เป็นอดีตอาสาสมัครทหารพราน อาสาสมัครทหารพรานก็คือเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ แต่สมัครมาเป็นทหารพรานอยู่ในป่าเพราะชาวบ้านเนี่ยแต่ละคนที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนเจ็ดจังหวัดแปดจังหวัดเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะคุ้นเคยในป่าแถบนั้นไปเก็บเห็ดเก็บนอ เก็บอาหารป่ากินกันเป็นประจำตอนตั้งแต่สมัยเด็กๆ ทีนี้พอวันหนึ่งเขามีอาสาสมัครทหารพราน พวกนี้เขาก็จะไปเป็นอาสาสมัครทหารพราน แต่ว่าเขาเกษียณมาแล้ว และทหารพรานเนี่ยถ้าอยู่ในค่ายปักธงชัยเมื่อไหร่ตอนนี้ยุบไปแล้วอะ ค่ายปักธงชัยได้ชื่อว่าทหารพรานแถบอีสานเนี่ย โคตรเลย เพราะว่าเป็นทหารพรานที่มีฝีมือมีความรู้มีความสามารถมีความรักชาติ แล้วเป็นทหารพรานที่ใครก็รบเขาไม่ชนะ ค่ะ แล้วคุณพี่แกคงจะเหลืออดเต็มที่แล้ว เพราะทหารขแมร์เนี่ยปกติจะยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยั่วยุยั่วยุ ทีนี้ทหารขแมร์เนี่ยได้รับคำสั่งมาว่าให้ยั่วยุเพื่อสร้างหลักฐาน ยั่วยุเพื่อสร้างหลักฐาน ยั่วยุเพื่อสร้างหลักฐาน หลังจากที่ทหารขแมร์เนี่ยยั่วยุเพื่อสร้างหลักฐานแล้วทหารไทยอดทนมาก เหมือนไม่ได้ยินสิ่งอื่นใดเหมือนเสียงนกเหมือนเสียงกาเหมือนเสียงไก่เสียงเป็ด ก็ยืนเฉยๆ จากนั้นบังเอิญว่า ไอ้ทหารขแมร์คนนี้เห็น คุณพี่ทหารพรานเนี่ย แต่งตัว เหมือนทหารจังเลยเหมือนทหารนอกเครื่องแบบ อีทหารขแมร์มันก็เลยกวนตีน หลังจากกวนตีนไปกวนตีนมา อีพี่ทหารพรานซึ่งเป็นพลเมืองธรรมดา แกก็เลยซัดปลายคางเข้าให้ แต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือซัดไปกลางเสร็จ น่าจะอยู่ชกมวยไทยต่อ ไม่น่าวิ่งหนีเลยพี่ งานนี้มันต้องมีมวยไทยกับมวยขแมร์ งานนี้มันต้องมีมวยไทยกับมวยขแมร์สิ ใช่ไหม เออ อย่างเดียวเท่านั้นเลยแอนเทซินเกือบจะจ่ายแล้ว แต่ปรากฏคุณพี่แกเซ้ยปลายคางเสร็จแล้วพี่แกวิ่งหนีไปนิดนึงอ่ะ ถ้าพี่แกไม่วิ่งหนีกูจ่ายแล้วนะแอนตาซินอ่ะ อืม ถ้าพี่แกไม่วิ่งหนีจ่ายแล้วแอนตาซินจ่ายแล้ว วิ่งทำไมก็ไม่รู้ ไม่ แกก็วิ่งแหละ แกกลัวมีข้าวหลามแกแกกลัวอีทหารขแมร์เนี่ย มันระงับโทสะไม่ได้แล้วมีกระบอกข้าวหลาม แก แกเซ้ยปลายคางเสร็จแกก็ต้องวิ่งแหละ เพราะว่าแกไม่มีกระบอกข้าวหลามไปไง แกมีแค่กำหมัด แกไม่มีกระบอกข้าวหลาม แกกลัวว่าถ้ายืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย อืมแล้วไม่มีพี่บัวขาวซะด้วยสิ มึงนั่นแหละ ทหารพรานอาสาทหารพรานเต็มๆเลย ไม่มีบัวขาวอยู่ เดี๋ยวบัวขาวเวลาอยู่บัวขาวก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเวลาบัวขาวเป็นทหาร บัวขาวทำอะไรไม่ได้ บัวขาวเป็นทหาร ระเบียบ วินัย กล้าหาญอดทน ร้อยโทบัวขาวทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับนะคะอืมหน้าผากสวยจังครับคุณหน้าผากก็สวยส้นตีนก็สวยใช่ค่ะหน้าผากกับส้นตีนโหนกเหมือนกันเลย จ้ะ หน้าผากโหนกโหนกส้นตีนก็โหนกเหมือนกันใช่โหนกทุกจุดโอเคนะตามนั้นแหละขอบใจที่ชมนะจ๊ะใช่จ้ะดูสาระที่กูพูดดีกว่าไหมอย่าไปดูแค่หน้าผาก จ้าจ้ะหน้าผากอาจจะสวยส้นตีนก็โหนกนูนเหมือนหน้าผากนั่นแหละสวยเหมือนกัน ตามนั้นนะจ๊ะจ้าจ้า ค่ะตามนั้นแหละโอเคแค่นั้นนะจ๊ะค่ะค่ะขอบใจที่ชอบหน้าผากแต่ หลังตีนก็โหนกเหมือนหน้าผากเลยแหละ ตามนั้นน่ะ ฉันก็เคยบอกแล้วว่าฉันเป็นคนสวยพวกเธอก็หาว่าฉันเป็นคนตลก ฉันก็บอกฉันเป็นคนสวยพวกเธอก็บอกเป็นคนตลกฉันก็บอกฉันเป็นคนสวยพวกเธอก็เถียงว่าฉันเป็นคนตลก ดรมัลลิกาตลกมากเลยฮาขี้แตกขี้แตนกูบอกกูเป็นคนสวยเป็นคนตลกฮาขี้แตกขี้แตนกูบอกกูเป็นคนสวย เห็นข่าววุ้นเส้นแหกสทรหรือยังคะเรื่องวุ้นเส้นกับเรื่องสทรเป็นเรื่องระหว่างสองครอบครัวระหว่างตระกูลชินกับตระกูลฮุนซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับประเทศชาติ สิ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายของดรมัลลิกาก็คือว่าประเทศชาติต้องไม่มีตระกูลชินบริหารชาติอีกต่อไป อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย ตระกูลชินกับตระกูลฮุนมันจะแหกแหวกค่ายกันขนาดไหนก็ตามแต่ค่ะก็เป็นเรื่องของพวกมันสองตระกูลมันจะยึดทรัพย์ยึดสวงยึดทองยึดอะไรของมันก็เรื่องระหว่างมันสองตระกูลคนชั่วย่อมคุยกับคนชั่วรู้เรื่อง คนอำมหิตย่อมคุยกับคนอำมหิตรู้เรื่องคนโกงย่อมคุยกับคนโกงรู้เรื่องฉันก็เพิ่งรู้นี่แหละหลังจากที่ทักษิณแซ่อวยออกเวทีของ Nation Talk อ่ะห้าสิบห้าปีเนชั่นเนี่ยหลังจากที่สามบกไปนั่งสัมภาษณ์ฉันรู้เส้นเห็นไส้ตอบรับทุกอย่างถึงแม้ฉันจะรู้มาประมาณยี่สิบเจ็ดปีแล้วแต่ว่า ในการออกทีวีเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้ว่าเนชั่นเนี่ยอยากจะเสนอนะคะ อยากจะเสนออยากเสนอ agenda ต่างๆที่อยู่ในใจของทักษิณแซ่อวยหรือว่าอยากจะมานะคะประจานทักษิณแซ่อวยกูก็ไม่แน่ใจเพราะออกมาเป็นการประจานทั้งสิ้นเลยอะ ผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่าคนด่าทั้งเมืองไม่มีใครชม ไม่มีใครชมเลยอะไม่มีใครชมไม่มีใครชมทักษิณแซ่อวยแม้แต่คนหนึ่ง ผลประกอบการของเนชั่นที่มีการนะคะเอาทักษิณแซ่อวยไปยืนสัมภาษณ์อะผลประกอบการออกมาไม่ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ก็ตามแต่แต่ผลประกอบการออกมาปรากฏว่าไม่เป็นผลดีต่อตุ้งติ้งแล้วก็ไม่เป็นผลดีต่อวุนทักษิณแซ่อวยเลย ค่ะและขณะเดียวกันนะคะ ผลประกอบการทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่กกต.ได้เก็บรายละเอียดไปครบหมดแล้วค่ะเก็บรายละเอียดเพื่อที่จะนำไปยุบพรรคเพื่อไทยค่ะ ยุบพรรคเพื่อใครค่ะยุบยุบพรรคเพื่อใครเพื่อไทยเพื่อควายค่ะ ทำไมต้องยุบพรรคเพื่อไทยเพราะว่ากรณียุบพรรคเพื่อไทยมีคนเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วที่กกต.ค่ะแต่ตอนนี้กกต.ไม่รู้ว่าหลับหรือตื่นอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าแก่หรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าเหียกหรือเปล่ากกต.เนี่ยกำลังสอบสวนสืบสวนอยู่ค่ะและถ้าเกิดว่ากกต.นำข้อมูลไปส่งศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องมีการยุบพรรคเพื่อไทยได้เลยค่ะทำไมล่ะเพราะเพื่อไทยเนี่ยทำผิดรัฐธรรมนูญตรงไหนอ่ะตรงที่ว่า ทักษิณแซ่อวยออกเวทีเนชั่นทอล์กเนี่ยเป็นการสารภาพหมดเลยนะคะว่าตัวเองเป็นคนสั่งการพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเป็นคนสั่งการหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นลูกสาวตัวเองทั้งหมดเป็นคนสั่งการไม่เพียงแค่ลูกสาวตัวเองแต่สั่งการรัฐมนตรีทั้งหมดของพรรคเพื่อไทยและไม่เท่านั้นเท่านั้นเป็นการสั่งการอนุทินด้วยสั่งการรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลด้วยทุกคนเลย ค่ะ ทักษิณแซ่อวยออกเวทีไปสองวัน เป็นการตอบโจทย์ ที่เราคาใจอยู่ทั้งหมดว่าเราจะหาหลักฐานมาจากไหนว่าอีบ้านจันทร์ส่องผีเนี่ย ที่มีคนไปกินต้มมาม่าที่บ้านมันเนี่ย มันสั่งการทั้งหมดในคอรมอในที่สุดแล้วการออกทีวีเนชั่นทอล์กเมื่อวันสองวันที่สามบกสัมภาษณ์เป็นการตอบโจทย์ทั้งหมดและนั่นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ทั้งหมดเลยเป็นนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานเก็บทั้งหมดเลยค่ะถ้ากกต.ฉลาดไม่ต้องรอให้ประชาชนรวบรวมหลักฐานไปให้นะคะมึงควรจะทำงานกันบ้างค่ะกกต.แดกภาษีประเทศชาติไปเยอะแล้ว แล้วทำไมจะต้องยุบพรรคล่ะคะเพราะ ข้อกฎหมายกติกาของพรรคการเมืองคือว่าบุคคลใดที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคคนนั้นจะมาสั่งการในพรรคไม่ได้ ขณะเดียวกันบุคคลใดที่เป็นนักโทษ จะเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นแปลว่าพ่อของอีตุ้งติ้งสดิ้งสีแม่งทำทุกประการที่เป็นความผิดค่ะ เพราะว่าพ่อของอีตุ้งตุ้งสดิ้งสีอ่ะ ไม่ใช่เพียงแค่มีการครอบครองลูกสาวแต่สั่งการลูกสาวแล้วก็สั่งการลูกกะโหลกของลูกสาวและสั่งการลูกกะโหลกของตัวเองและก็สั่งการทุกคนคนที่เป็นพยานได้ดีที่สุดคืออนุทินชาญวีรกุลเพราะว่าได้รับการสั่งการมาแล้ว ได้รับการสั่งการมาแล้วรวมทั้งรัฐมนตรีในสังกัดของอนุทินก็ได้รับการสั่งการมาแล้วเพราะไปแดกมาม่าที่บ้านจันทร์ส่องผีมาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะว่าข้อสั่งการเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อสั่งการที่ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญตามกฎหมายลูกก็คือกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายเลือกตั้งผิดกฎหมายพรรคการเมืองค่ะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่าคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสีเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองค่ะเอ้าลืมไปแล้วหรอเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองเพื่อควายค่ะ ค่ะนั่นล่ะค่ะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองค่ะ เพราะฉะนั้นแปลว่าหัวหน้าพรรคการเมืองจะโดนบุคคลซึ่งไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคของตนมาสั่งการตนและตัวเองปฏิบัติตามไม่ได้ค่ะอันนี้ยังไม่นับกรณีที่ วุ้นเส้นแซ่อวยได้มีการประจานออกมาผ่านกระบวนการโซเชียลมีเดียล่าสุดเห็นบอกว่า จะปรับครม.จะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าในแผ่นดินประเทศไทยพระเจ้าในแผ่นดินประเทศเขมรจะมีการพูดถึงอะไรต่างๆไปปรึกษาวุ้นเส้นหมดทุกๆเดือนวุ้นเส้นบอกว่าไปปรึกษาทุกๆเดือนไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ก่อนหน้านี้และพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันวุ้นเส้นมันกล่าวมาก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเชื่อวุ้นเส้นได้แค่ไหนแต่อย่างไรก็ตามแต่วุ้นเส้นมีคุณูปการต่อทักษิณแซ่อวยส่วนทักษิณแซ่อวยก็แลกเปลี่ยนคุณูปการต่อวุ้นเส้นและไอ้พวกนี้เนี่ยลากเส้นลากไส้กันมาโดยตลอดเลยดังนั้นกรณีที่วุ้นเส้นพูดออกมาจะเป็นความจริงหรือจะเป็นจริงโจ้หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางควรจะต้องไปเชิญวุ้นเส้นแล้วก็ไปให้ตำรวจของตัวเองไปที่ประเทศกัมพูชาแล้วก็สอบปากคำวุ้นเส้นเอามาประกอบสำนวนคดีหนึ่งหนึ่งสองนะคะ พี่ขอบอกนิดนึงนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเราจะนั่งรอเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างเดียวไม่ได้ค่ะเราต้องทำประโยชน์ต่อแผ่นดินด้วยค่ะเราจะต้องมีการไปสืบสวนสอบสวนด้วยค่ะเพราะเขาด่าพระเจ้าอยู่หัวของเราไม่ว่าจะด่าที่ประเทศใด เราจะต้องดำเนินคดีค่ะจะนั่งเสมยเกยรอลาภรอยศรอศักดิ์รอเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างเดียวไม่ได้นะคะท่านจะต้องมีการไปสืบสวนสอบสวนค่ะนี่เป็นหน้าที่ของกองปราบและสอบสวนกลางมีอำนาจทั้งในและนอกราชอาณาจักร พี่มอลลี่บอกแล้วนะคะ ตามนั้นนะคะท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พี่บอกแล้วนะคะ อย่าหาว่าพี่ไม่ได้บอกนะคะพี่ได้บอกท่านแล้วนะคะอย่ามานั่งรอนอนรอเพื่อที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่างเดียวค่ะน้องต้องทำงานด้วยสร้างคุณประโยชน์ด้วยไม่ใช่นั่งนะคะ หลับตดหลับตดอย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ ค่ะ นั่งหลับตดหลับตดนั่งแสดงละครอย่างเดียวไม่ได้ค่ะน้องต้องไปทำงานด้วยค่ะก็ไอ้ฮุนเซนมันพูดมาแบบนี้น้องต้องส่งตำรวจไปสอบปากคำฮุนเซน แล้วก็มีสแตมป์ตราบ้านของฮุนเซนประทับตาประทับตาเสร็จแล้วเอามาเป็นองค์ประกอบนะคะข้อมูลในสำนวนของน้องค่ะเพราะว่าล่าสุด น้องทราบใช่ไหมคะว่ามีคนไปแจ้งความในกองบัญชาการตำรวจกองปราบสอบสวนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอีตุ้งติ้งสดิ้งสีนายกรัฐมนตรีบนหัวกระบาลน้องอ่ะมันเนี่ยนะคะได้ทำหน้าที่กบฏต่อประเทศชาติโดยการกระทำความผิดในการเอาความลับของอาณาจักรนี้ไปให้กับอาณาจักรนู้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาแจ้งความที่กองปราบน้องจะมานั่งเฉยๆไม่ได้น้องไปต้องไปสืบปากคำสอบสวนสอบสวนวุ้นเส้นแซ่อวยค่ะไปเลยค่ะคแมนี่เองค่ะเอาเฮลิคอปเตอร์ตำรวจขึ้นไปเลยค่ะ โอเคนะคะพี่ถือว่าพี่บอกแล้วนะคะค่ะพี่เนี่ยจริงใจต่อน้องที่สุดแล้วนะคะและพี่มั่นใจว่าน้องจะได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในคนถัดไปถัดไปแล้วก็ถัดไป ค่ะน้องไม่ต้องไปนั่งนะคะจัดการอีเรื่องโจ๊กไอ้เรื่องจีอะไรหรอกค่ะไม่ต้องไปเชื่อไอ้พวกเนี่ยลูกน้องของน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยที่มันเนี่ยนะคะอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยน้องไม่ต้องไปน้องไม่ต้องอะไรมากค่ะน้องไปจัดการเรื่องประเทศข้างบ้านค่ะน้องไปจัดการอีเรื่องที่เกี่ยวกับคดีใหญ่ๆโตๆแบบนี้ค่ะใครด่าพระเจ้าอยู่หัวของเราไม่ว่ามันจะไปด่าที่ไหนน้องต้องจัดการนะคะ พี่พูดแล้วนะคะตามนั้นนะคะน้องคะ ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ พี่ได้บอกแล้วนะคะพี่คิดว่าพูดตรงๆเลยนะคะค่ะพี่พูดตรงๆเลยค่ะพี่ว่าจะปล่อยให้วุ้นเส้นเนี่ยมันสำลอกออกมาเป็นละลอกละลอกละลอกขณะเดียวกันก็ปล่อยให้อีสทรพ่อของอีตุ้งติ้งสำรอกออกมาเป็นละลอกละลอกละลอกทั้งหมดเนี่ยไม่รู้ว่าตรงไหนเกี่ยวกับประเทศชาตินะคะน้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไอ้ที่สำรอกออกมาอันใดที่เป็นประโยชน์ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์น้องก็ต้องไปทำกรรมสำนวนสืบสวนสอบสวนค่ะ โอเคนะคะพี่ได้บอกแล้วนะคะพี่เชื่อมั่นว่าคลิปนี้จะมีคนตัดแล้วก็ส่งไปให้น้องที่กองบัญชาการตำรวจพี่เชื่อมั่นมากเลยค่ะ ค่ะ พี่เชื่อว่าจะมีคนตัดคลิปเนี่ยที่พี่เนี่ยพูดว่าน้องจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนปากคำของวุ้นเส้น นะคะ วุ้นเส้นคือฮุนเซนแซ่อวยนั่นแหละค่ะค่ะเพราะว่าประเทศไทยไม่ควรจะต้องมีใครมาแสดงละครอย่างต่อเนื่องดังนั้นอย่างไรก็ตามแต่ต้องไปสอบปากคำเพราะในท่อนสุดท้ายที่เขาเขียนบนโซเชียลมีเดียเขาระบุค่ะว่าอีทักษิณแซ่อวยเนี่ยไปนั่งหารือปักซื้อปักไปหาไปนั่งหารือทุกเดือนทุกเดือนปรึกษาปัญหาบ้านเมืองประเทศไทยกับประเทศเขมร เพราะฉะนั้นอาณาจักรอาณาจักรเราคืออาณาจักรเราอาณาจักรอาณาจักรเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาณาจักรเขมรแล้วอาณาจักรเราเนี่ยนะคะตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งพี่อายุห้าสิบเนี่ยเรายังไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของผู้ใดเลยนะคะค่ะแผนที่ของประเทศไทยขวานทองของไทยสีขาวๆอยู่บนสหประชาชาตินั้นเนี่ยเป็นแผนที่ที่สะอาด สะอาดหมดจดมากเพราะว่าเป็นแผนที่สีขาวประเทศใดนี่มีแผนที่สีขาวบนพื้นที่สหประชาชาติแปลว่าเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของผู้ใดเลยเพราะฉะนั้นเราจะปล่อยให้เขมรเนี่ยมาเคลมเหมือนเราเป็นเมืองขึ้นแบบนี้ไม่ได้ตราบใดที่เขมรเนี่ยมันเนี่ยขี่หัวเราอยู่อย่างนี้ก็แปลว่าอะไรแปลว่าตุ้งติ้งสดิ้งสีแปลว่าสตรซึ่งเป็นพ่อของตุ้งติ้งสดิ้งสีทำให้พวกเราเสียเกียรติภูมิเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะต้องไปสืบสวนสอบสวนด้วยเหมือนกันค่ะ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะต้องใช้ใครต้องสั่งการไปที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะสอบสวนกลางสามารถสอบได้ทั้งในและราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักรสอบได้หมดเลย น้องจะนั่งรอนอนรอเพื่อเป็นผบ.ไม่ได้นะคะน้องต้องสร้างผลงานตอนนี้พี่ขออนุญาตกราบเรียนในฐานะที่พี่เป็นสื่อมวลชนพี่กราบเรียนด้วยความเคารพแล้วนะคะตามนั้นนะคะ ตามนั้นแหละ อืม ตำรวจสมัยนี้เนี่ยพูดตรงๆ ใครเป็นใหญ่ ก็นั่งรอคนนั้นเนี่ย สั่งการ แล้วอีกคนสั่งการเนี่ยเป็นประธานบอร์ดตำรวจเป็นอีทุกติ้งสดิ้งสีมันสั่งการอะไรเป็นคะ มันสั่งการอะไรเป็นทุกวันนี้มันสั่งผัวมันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวามัน ตามฉันมาตามฉันมาไปโคราชโดนโหไล่ทั้งผัวทั้งเมียตามฉันมาตามฉันมาอุ๊ยคุณพี่ประดกไปไหนนะประดกอุ๊ยประดกไปไหนล่ะประดกอุ๊ยพอผัวไม่อยู่ข้างหลังแม่งขาดความมั่นใจในทันที โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าปากคำของวุ้นเส้นเนี่ยสามารถที่จะเอามาประกอบในสำนวนได้ค่ะแต่ว่าจะต้องให้เจ้าหน้าที่ระดับสูงบินไปนัดพบแล้วก็สอบปากคำเอาเทปโทรศัพท์ตั้งวิดีโอสัมภาษณ์มาแม่งเลยค่ะ ตามนั้นนะคะ คุณพี่ขออนุญาตพูดนะคะเพราะคุณพี่ก็มีความรู้สึกว่าประเทศนี้เนี่ยกลไกราชการต้องทำงานค่ะไม่ใช่ว่านั่งรอนู่นรอนี่รอนู่นรอนี่อยู่อย่างนี้กลไกราชการกลไกองค์กรอิสระทุกฝ่ายต้องทำงานค่ะประเทศชาติเนี่ยมีถึงแม้ว่าพวกคุณคิดว่าเงินเดือนราชการไม่พอยาไส้ก็ตามแต่แต่ว่า ราชการคือการขับเคลื่อนของประเทศชาติบ้านเมืองค่ะ ราชการเป็นตำรวจทหารของพระราชาค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องขับเคลื่อนประเทศชาติบ้านเมืองค่ะ ราชการเวลาใส่ชุดขาวเวลาใส่ชุดกากีเวลาใส่ชุดเขียวเวลาใส่ชุดราชการใส่ปีกใส่ไหลใส่ยศใส่บั้งใส่แง่งส่วนใหญ่จะพูดคำว่าข้าพเจ้าภาคภูมิใจที่เป็นทหารของพระราชาตำรวจของพระราชาข้าราชการในพระบรมราชานุภาพข้าราชการใน ต่างๆทุกคนก็พูดท่องและก็ดื่มน้ำ สาบานตนถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นคุณพี่คิดว่าทุกๆคนควรอย่างยิ่งค่ะในการที่จะต้องนะคะทำสมกับเกียรติยศและศักดิ์ศรีในการสาบานตนทุกแปลงทุกอย่าง โอเคนะคะดิฉันขออนุญาตกราบเรียนเท่านี้นะคะดิฉันก็บิ๊กต่ายใกล้ใกล้เกษียณแล้วอ่ะบิ๊กต่ายอ่ะแกจะกล้ากี่โมงก่อนบิ๊กต่ายอ่ะพี่ไม่พึ่งหวังบิ๊กต่ายแล้วพี่ก็พึ่งหวังอนาคตของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรุ่นต่อไปนั่นแหละ ใช่ไหมคะเออนั่นแหละเพราะฉะนั้นบิ๊กต่ายพี่ไม่พึ่งไม่หวังแกแล้วแกก็ได้แค่นั้นแหละใช่ไหมล่ะเออตามนั้นนะนะ เออโอเคนะคะตามนั้นล่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเงียบจนเกินไปเราต้องทำหน้าที่ค่ะ เราอย่าเงียบจนเกินไปคนดีต้องมีที่ยืนในแผ่นดินคนชั่วเราก็ต้องบอกมันบ้างว่ามันชั่ว คนชั่วที่ขัดพระบรมราชโองการคนชั่วที่ขัดราชกิจจานุเบกษาตรงไหนที่พี่พูดผิดไหนเอาปากกามาวงซิ ก็มันชั่วไหมมันขัดพระบรมราชโองการที่ให้ไปติดคุกหนึ่งปีแต่ดันไปเล่นแร่แปรธาตุที่จะไม่ติดคุกอีกแปลว่าขัดพระบรมราชโองการไหมแปลว่าขัดราชกิจจานุเบกษาซึ่งเป็นกฎหมายไหมแล้วเมื่อขัดแล้วเนี่ยฝ่ายความมั่นคงอยู่ไหนผบตรทำอะไรตำรวจสอบสวนกลางทำอะไรจ้ะน้อง พี่ขออนุญาตพูดตามนี้นะคะ